นี่ฮอซีมาสำรวจเส้นทางน้ำเนาะน,นี่น้ำตกหวยที่มันตกใส่ตาดสาวายตรงนี้แหละห่ว,หวยน่าจะเป็นท่อกระสนหวยสาวายที่เก่าล่ะกับบานเนจเน,ะะนาะกับบริยุทธในเกียติื้นที่นี่ครับมา,าแต่วห้าก็ต้องคอยยาง ่องปลาเนาะนี่มึงวงปลาโอ้ล้นหลายนี่ ต้นมันอยู่ใส่บุญนี่โอ้โอ๋อนี่ต้นวันนี้นีเด้อต้นังมวงปลาเยอเป็นมังมงไข่เนาะนี่หลายหลายหลายอเป็นฟอคุณกินมังเรืองนี่ ก็พ่อนรับประทานแหละโบราณท่า,ารสชาติเป็นยังไงแต่ว่าปกติมันสีหอมสีส้มมหมดแล้วอ้เนี่ยนะมันตกเฉียไหลไปเรื่อยๆอยนี่นะมันไหลไป อันนี้อีกสาขาหนึ่งได้หนิอีกวอยหนึ่งมาพี่อีกรอยหนึ่งนี่เนาะนีะ่จะมามันจบกันอยู่นี่โอ้สุพ่อร้องนะมันไหลมาแล้วพี่นี่เห็นตอนนี้อีกสาขาหนึ่ง เดี๋ยวซืตกใส่หว่วยตาดสาวาอือหนามันแห้่งไปได้อยู่บ่อ้าฮา <c oughs> บอลอดกันคามยู้เทิงตีคามยู้เทิงนี่ก็ได้นี่เออคามยู้หันมันเลิกก็บุกเป็นยังคามได้ยี่ร้อยบ้างนี่คามได้นี่้ามบังทูบังจวดน้อยนะคามยู้เทิงก็ได้ดอกนี่นี่นี่คามยู้เทิงนี่เออมันจับไม่ยู้หันเลยโหลด บอได้ดอกบอได้ดอกมันยืหันแล้วมันมีมันมีอันนั้นอยู่บอได้บอได้ดอกบอได้ดอกมีตุนขามขึ้นไปเทิงหันมันมีเขาจับไมมตัวเทิงหันเลยได้อยู่เอเอ,เอจับงามไมมอยู่เทิงหันเลิกกระโบเป็นยังดอกไอ้หัน เออไปเส้นนี้เลยนี si ่ไปเส้นนี้เลยไปถนนเอออาจารย์อาจารย์จองจองงาไม่ให้เพื่อนเฮ้เพื่อนจับงาไม่หันเลยโลด อ้ oh, สุดท้ายได้เน,ะนาะเอาลอยไปเอาเกือบ <c oughs> นะเนาะ Để kinh mong mong như bà một lần Như hạt nó mong để kinh như bà Xe bà Ờ ตูนปลาเลยไหมขันเท่านี่แค่ให้คุณเจ้าเล่ยรถนนี่จะจับไหมนั่นเลยโลดวันนี้จับไหมนี่เด้อจับไหมยู่เทึงนี่จับไหมยู่เทึงนี่ดีกว่าง่ายๆนี่จับไหมยู่เทึงนี่เออจองเลยจองเลยโลด 아아! แล้วแล้วอาก็ไปต่อหลังจากนั้นแล้วซํแบตมันมีเนาะมันมีกลังเหลือต่วแบตมันใส่พแบตมันใส่บ่ได้แล้วเนาะมันถึกน้ําแล้วสดายอยู่โออหวตัวนี้ก็ใหญ่ต นี่มองเขาเจ้าขามอยู่นี่แต่ถ้าเราไปขามอยู่ลมมันเหนียเทิงไกนมีครั้งว่าเพื่อนมังนาวับผอบโอ้เก็บหลายๆเด้อโอ้โอ้ยเมื่อกี้อ่ะมัซโบก็มีตัวนี้เนาะฝากฝนโปรแล้วนะให้ครูบาอาจารย์ถ้าได้ไปสวนเขาไม่มันหมากเอาเลยเด้อเพื่นว่าโอ้โอ้มังนาว่าฝนลายเนาะผวน อันนี้ต้นสมโอต้นมะเกียงต้นสมโโอ้มันมีผาักแล้วโอ้เทียงพันคักไว้ญ่ปกติเขาสิคามอยู่องนี้เม่นบ่อผอกนี่นอะเออนี่ทางเขาไปเพี่นี่ตอนแรกจะนอนฮคามอันนี้ของบ้านเจ so wow. so so really? oh, so <IM> ้าว่าเนี่ยเอออันนี้ของบ้านนั่นแหละ แต่ uh. ก็มันแต่กามันเป็นราคาเนาะรา uh. คาอะไรเพราี่เขามาฆ่าพุกไก,ก่เขาก็พุกนะ uh. นะไม่ได้พุกมาพุกลายพุพุกเลยราคามันลงรา <laughs> คาลงลเลยทิมเลยแต่นี่ขึ้นไปนี่สุดมะเที้ยงสุดมะนาวนะ่ะเมนบอกจำ้ oh. จำเชิงนี่แหละโอ้จ้ำเชิงเขาเอิ้อนมาห้วยหน,านย้าโนยห้วยหน,านย้าโนยจ้ำเชิเนี๋ยแล้วทไปเก็ไปรดม อันนี้สวนบาวนนาวสวนบางเกียงเพิ่นหลายโอ้ตัวนี้ผากกินแล้วเนาะนี่เนาะผากกินแล้วบ่ได้อันนี้เขามันไก่อะไร้อนี้่บัวมาอัะนะมุมบ่มาบัวะบานบัวมาทำไมเนาะนี่เด้อทางลงขะเจ้าเอ้ยนี่ไปเราก็เลาะหัวไปเรื่อยๆอย่างเลาะหัวสุดยอด เอยไม่แล้วพวกโดนโพอก,กับประมาณนี้ตต้นเต้นอันพวกอยู่ป่าตลอดเรากซื้อกับจะบออินกับเรื่องก็ตัวนี้าก็สิ้อรตามห่วยนี้เลยบ่าด้วยยังไหน นนี่เะโอ้กันสิขามไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์พันยางขามนี้เนาะเงินพอเอาวิ่งพันยางขามด้วยกัน อายางคามเลยนี่พอยูดเค่องกับคามยูดได้เนาะย่นี่หินมเป็นหินเออฮ่า ตมันเป็นเฮียนมาเลยนี่อไไโอ้คูบาเปดเราขึ้นไปทางคน <c oughs> คุณพระเป้ย์นผู้เดียววันนี้ยังตามหวยลงน้ำนี้ก็ได้เลยแล้วนะเคียร์อ่ออาว่าคุณพรเปศวันนี้ ตามหวยตามหวัวไย่างเลาะปลามืาอนีิย่างเลาะหวยเน้่มันลายเนาะน้าหลากมันกวาดเมื่อสันนี้จะเป็นส่วนบางนาวเขาจะยินพอคนณว่าวส่วนมะเกียงส่วนบางนาวส่วนมีราคาเขาเจาะกาแฟกันปลูกเนาะนี่เเขาเจาะบดได้หักซาแล้วนี่มีแต่ส่วนมะเกียง ส่วนมะนาวอ้มหอศทรงนี่เอาส่วนก็จะได้อาจารย์คือพกอล้วบอกแหละส้วมันมีราคานะพากันปลูกนะได้เดียวหรอกแมนถ้าหนัมนมันบ่มีดินได้อาจารย์ ส้ำนี่มันโอ๊ยเกือบตาบะไก่แล้วขนาดหกกิโลนี่นนมีแต่บางนาบมากอ่าจบคลิปเพียงนี้เด้ออ